โมเดอร์นาเดินทางมาประเทศไทยกี่แสนโดสอะถึงขนาดถ่ายทอดสดกันเลยเหรอโอ้ยังก็ว่าอัศวินมาเลยนะเนี่ยใช้เวลายาวนานมากกว่าจะได้มาน่ะเขารอตรงนั้นเขาไม่ได้มารอรับชมวัคซีนเนี่ยมีความสวยงามเหมือนมิสอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ใช่เลยครับ
พี่โอ อาจารย์ โอ้ ใช่ใช่ เรื่องของโมเดอร์นานะคะในวันนี้ทางองค์การเภสัชกรรมก็ประกาศไว้เลยนะคะ จี พี โอเขาบอกว่าเนี่ยวันนี้ล็อตแรกถึงประเทศไทยแล้วนะคะเขาให้รับชมการถ่ายทอดสดผ่านระบบ
ว่า อ่า
Microsoft Teams
ทำไมต้องถ่ายทอดสดอ่ะ
เออเราอยากจะรู้ว่าตกลงว่าคือก่อนหน้านี้มีประเด็นกันว่าทำไมไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปทำข่าวอ่าเขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องมา
โอ้ ประเทศอะไรเนี่ยแค่วัคซีน
ถ่ายทอดสด
โมเดอร์นาเดินทางมาประเทศไทยกี่แสนโดสอ่ะ
พี่โอ ห้าแสนหกหมื่นโดส
ห้าแสนหกห้าแสนโดสถึงขนาดถ่ายทอดสดกันเลยเหรอ
ห้าแสนหก เขาอยากรู้
โอ้ยังก็ว่าอัศวินมาเลยนะเนี่ย
คืออย่างนี้พี่โอคือคนรอล็อตนี้เยอะว่าตกลงจะเข้ามาอะไรยังไง
อ่า อ่าที่เขารอคือเงินของเขาที่จ่ายออกไป
ดูตัวเลขหน่อย อืม
แล้วใช้เวลายาวนานมากกว่าจะได้มาน่ะเขารอตรงนั้นเขาไม่ได้มารอรับชมวัคซีนเนี่ยมีความสวยงามเหมือนมิสอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ใช่เลย
ใช่ใช่ ไม่แต่เขาก็อยากจะรู้เรื่องของความโปร่งใสเพราะว่ามีหลายคนตั้งคำถามถึงว่าเข้ามาเนี่ยห้าแสนกว่าโดสเนี่ย
เออ อ่า
เอาไปกระจายยังไง
อ่า
อ่าคำตอบก็คือมีหน่วยงานราชการได้ไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
อ่า
นะคะก็คือประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กว่าโดส
ครับ
โรงพยาบาลเอกชนนะคะได้ไป เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะก็คือ สามแสนเก้าหมื่น กว่าโดสเขาก็ต้องไปแบ่งกันในโรงพยาบาลเอกชนหน่วยงานราชการนี้ไม่ต้องไปพูดถึงแล้วกันนะคะเพราะเราทราบดีแต่ว่ารวมกันเนี่ยก็คือ
ครับ
ห้าแสนสี่พัน กว่าโดสหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมตัวเลขมันไม่ตรงกัน
อืม
พี่โอแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือว่าเขาจะมีการเก็บไว้เรื่องของการวิจัย
ตรวจคุณภาพตรวจไอ้กันไว้อ่าอ่าทุกทุกทุกครั้งแหละครับเป็นแบบนี้อ้าวที่ไหนได้รับบ้างผมว่าแล้วว่าต้องได้รับหลักหมื่นแน่นอน
เรื่องของการทดลองอะไรอย่างนี้ด้วย อืมนะคะ มาดูมาดูหน่อย มาดูโอ้โห จองกันไปเป็นล้านแต่ละล็อตแรกได้เป็นหมื่นไปก่อนเดี๋ยวทยอยเข้ามาอีกนะคะ
เออ อ่า
ธนบุรีบำรุงเมืองนะคะนี่หลักหมื่นธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปโรงพยาบาลวิภาวดี
อ่า อ่า
บางกอกเชนฮอสพิทอลบางกอกเชนฮอสพิทอลจำกัดอันนี้เป็นเกษมราษฎร์บางแค
ครับ อืม
นะคะธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ป โรงพยาบาลวิมุตติบางกอกเชนฮอสพิทอลเกษมราษฎร์สระบุรีส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือจะได้เป็นหลักหมื่นนะคะ
อืม อืม
นี่อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะพี่โอคะ
คือคนที่จองได้รับการจัดสรรหมดอยู่ที่หลักหมื่นถึงหลักพันตามจุดนี่เลยแม่ลุงบานเทพธารินได้พันหนึ่ง
โรงพยาบาลจุฬารัตน์ ไม่พี่โอยังมียังมีเป็นหลักร้อยก็มี
เออ หลักร้อยมีเหรอที่ไหนแล้วเนี่ย
หลักร้อยก็มีพอดีไม่ได้ทำมาให้ดูบางนาห้าบางนาสองนี่นี่นี่หลักร้อย
อ่า
หลักร้อยนะคะสมิติเวชนี่เขาก็ได้หลักพันนะเออนะคะทีนี้อยากดูไหมมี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 หลักสิบก็มี
อ๋อ เออ
หลักหน่วย
ไม่อยากดูแล้ว
<laughs> หลัก
หลักสิบมีที่ไหนอะ
หลักหน่วย หลักหน่วยก็มีพี่โอ
ที่ไหน
โรงพยาบาลมเหสักได้ยี่สิบโดส บี เอ็น เอช Medical Center ยี่สิบ โดส
ยี่สิบคน
โรงพยาบาลผิวหนังอโศกได้หกโดสอย่างเงี้ยนะคะอ่ะก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเขาทยอยกันเข้ามาแต่ว่านี่ถือว่าเป็น ก้าวแรกละกันที่โมเดอร์นาที่เขาบอกว่า pre-order กันนานที่สุดแล้วเนี่ยมาแล้ววันนี้ในช่วงเที่ยงติดตามกันนะคะ